สวัสดีจ้าพี่น้องจะมาหัวคือค่ะ
เรียกยังล่ะแม่
เท่จริงนะ
ดู
วัยรุ่นน่าดูเลยแทนแต่งตัวไม่ธรรมดานะ
เปลี่ยนไปฝันไป
โอ้โห เปลี่ยนไปตลอดมันดี โอ้ย
เฮ้ย
มาไหนเรียบร้อยไหนก็ยิ่งเรียบร้อยแต่มันออร่ามันจับเลยเออมันโอเค
แม่มานี่
เนี่ยเขาเรียกตัวตนของ
มานี่
เอ่อ
ฮะผมขอถามแน่อันผมมาอยู่นี่ แต่มือแรกจะมอดมือนี่พ่อสัมผัสผมนะว่าผมเป็นจังไงเอาความจริงเลยนะเอาแบบว่า
อ่า
ผมต้องปรับปรุงอีหยังแน่
ไม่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 จริงๆนะ คือต้องพูดถึงนิสัย
ใช่ไหม
นิสัยอ่าน้องมานะนะ เป็นคนที่ไม่ถือตัวหนึ่งอย่างละเอ่อจุดเด่น แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อยังไงก็อย่างนั้นอ่ายังไงก็อย่างนั้นแล้วก็เอ่อต้องขอบคุณที่ใครมาถ่ายคลิปนี่น้องมานะให้ให้กำลังใจและให้ความสำคัญกับยูทูบเบอร์จริงไหมมานะจริงป่ะเออมันก็โอเคอ่ะ
พอเชื่อไหมว่า
อืม
การที่ผมเนี่ย ไม่ถือตัวเกินไปนี่ มันได้บทเรียนอะไรหลายอย่างมาเลยนะเพราะบางทีเราให้ใจคน
อ่า อ่า
ง่ายเกินไป
อ่า
แต่ว่าถ้าต่อไปผมก็ต้องเบิ่งก่อนว่าผมควรให้ใจผู้ใดผู้แม่ผู้ใด
เออเออคือเราทำดีอ่ะ มันก็ได้ดี
แม่นครับพอคิดสำนั้น
เออ เออทำดีเราได้ดี ใครคิดร้ายกับเราเดี๋ยวแพ้ภัยไปเอง
ก็แพ้อีหลีก็เริ่มแพ้ไปแล้ว
เออใช่เออแพ้ไปเรื่อยเอาจริงนะแพ้ภัยไปเอง
แม่น
เพราะเราเราเออเรามีความรู้สึกดีต่ออ่าคนอื่นเราก็ต้องได้ดี แล้วก็ได้ดีจริง ๆ ด้วยทุกวันเนี้ย จริงไหม
ครับ
ได้ครับ FC รักลงคลิปน้องมานะเมื่อไหร่ก็มีคนมาคอมเมนต์ขอบคุณมากนะที่ถ่ายน้องมานะเออน้องมานะน่ารักโอเคนะ ดีอยู่แล้วไม่มีข้อผิดพลาดไม่มีอะไรเลย น้องมานะ
อ่าโอเคครับเจอกันครับ
น้องมานะสุดยอดอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมจะไป อาบน้ำนอนละ
มื้อนี้ก็สิพากันพักอยู่นี่ก่อนพี่น้องเพราะว่า งานมันบ่ได้ไกลจากนี้เนาะพี่น้อง
โอ้โหว่าสองสามมื้อนี้บ่ได้บ่รู้ว่าเฮ็ดอิหยังแต่ว่า ได้ทิปหน้าเวทีเยอะมาก เยอะมาก
หลายๆบ่
อย่างต่ำอะคืนละพัน
เออ
อีหลี
ทิปนะบ่
ทิปมือนี่
ลางเทื่ออันอิหยังก็
ช่วงนี้นะ
ช่วงอิหยังเพิ่นไปอิหยังบุเพิ่นได้ทิปสิมีแม่ FC แค่เป็นแม่ FC นี่เพิ่นสิให้คนละพันละพันก็สามพันเนาะ
ไปแพงเงินนี่ ไปแพงเงินนี่ก็ยังได้เป็นพัน
เออไปแพงเงินเนาะไปแพงเงินเนาะที่ว่าได้พันหนึ่งน่ะ
แต่กทมนี่โอ้กทมนี่น้องมานะเคยได้ทิปมือนี่หลักหมื่นก็มีนะคะกทมช่วงแรกๆน่ะเนาะ
หมอชิต
หมอคิดว่าโอ้
หมอชิต หมอชิตนี่คือ
แต่ว่าซุมื้อนี้อั่นถ้ามีแม่ๆไปคือแม่ๆนี่แม่ๆยังบ่แพ้วเก่าแจกแจกได้เยอะ
แม่แม่บ่เคยแผ่วคันไปกทม
แม่ๆบ่เคยแผ่วเดะแม่ๆน้องมานะก็ตาฮักตาฮัก
ทุกทุกรอบที่ที่ไปหมอชิตแม่แม่สิพากันไปตุ้มไปโฮมไปหา มาที่นี่กับเพิ่นก็บ่ได้ให้ไปนู่นเนาะ
โอ๊ยอุตส่าห์ว่าสิรักไปเนี่ยปวดท้อง
สิไปงานเลยบ่น่ะ
พี่พี่จะพักอยู่ที่นี่ก่อนไหม
ไปงานเลย
ไม่น่าจะพักน่าจะไปเลย
บ่สิ
เอาไม่ได้เปิดห้องไว้เหรอ
ไปนอนอยู่หม้องที่เปิดห้องไว้
ไม่ไปนอนบ้านพี่ฟุกไง
โอ้
โชคจ้าใบเดียวก็ขายจ้า
โอ้ สวัสดีครับสวัสดี
อันนี้ครับ
เรื่อยๆค่ะ
ทางผ่านผ่านมาพอดี
มันหมานจ้า
เพราะว่าเป็นประตูเปิด
ใบเดียวก็ขายจ้าเอาโชคจ้าโชคกลับบ้านด้วยจ้า
รถว่ามีเด็กเกิดอะ
บ่เคยซื้อดิเลย
คนว่าฟัน
สื่ออยู่
จะเกิดมาได้ซื้อครับ
วันนี้พี่แต่งหน้าสวยไหม
วันนี้แต่งหน้าสวยวันนี้แต่ว่าน้องวันนี้น้องมานาแต่งหน้าไม่สวยเลย
เอาผมว่าสิยางเอาของไปรถแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นน้องก่อน
น้องมานารีบเหรอ
วันนี้น้องนายก็ดูสิไม่สวย ตาเนี่ย
เอามื้อนี้เช็คเศร้าก็บ่บอก
มันปรปุบปับ
กำลังแต่งหน้าอยู่ได้ยินแต่ได้ยินแต่เสียงขึ้น
มวนบอมวนบอ
มันฟังไม่รู้เรื่อง
มวน
มันฟังไม่รู้เรื่องอะอยู่ข้างหลังน่ะ
อยู่ข้างหลัง
เรื่องว่าเสียงขอที่กอง
เจ้าหัวเปิดเสียงมันอะ
แต่ว่าไปยืนเบิ่งฟังข้างหน้าน่ะก้องแรง
บอกครับ
มันเสียงสะท้อนนำเสียงไม้ให้เจ้าดัง
อืมเพราะว่าเสียง เสียงเพิ่นเป็นคนมีมีพลังอยู่แล้วแหม
แต่ว่าจะปรับเซตใหม่
แม่น
มีพลังอยู่แล้วบัดร้องดังมันเป็นเสียงสะท้อนนำบัดนี้
หังไม่ดังดีหังใส่เต็มมันเนาะ
เนี่ย กล้องปกติกับสะท้อนนะพี่มันเพราะว่ามัน
ไม่
เออ
แคบ
แม่น
ถ้าไม่มันดังดีนะครับ มีแอคโคเนี่ย เราจะใส่ออกมาแต่ว่าที่ใส่ออกมาเนี่ยมันจะไม่เสียงเหียบเลยนะ แต่มันก็จะเหมือนแบบสบายต่อไป มันก็เหมือนแบบ
อ่าอ่า
เหมือนกับว่าคงพื้นเสียงใด แต่ว่าวันไหน จะดังบ่ดังแต่ว่าขอขอแต่มีแอคโคมาเนี่ยก็คือโอเคแล้ว
โอ้ยมือใดไม่บ่ดังกับสู่มานาบ่ได้คือเก่า
แต่ว่าน้องมานานี่ยัง
มานาบ่เคยแพ้ไม่อยู่แล้ว
ไม่รู้นะน้องมานาเนี่ย
ปิดเอฟเฟกต์ก็บ่เคยแพ้
จะควายหรือจะยังก็แล้วแต่
มาสู่ไม่
บ่รู้เนาะอายเขาเคยเห็นเขาเคยโล่งเนาะแต่ว่าก็เป็นคนหนึ่งแต่ว่าเป็นคนหนึ่งนะที่
ดังกว่าลำโพงมันมันน่ะ
ถ้าได้เสียงแหบนี่เสียงแหบมากมากเลยเพราะเราเป็นคนใส่ใส่เสียง
มันก็มีข้อดีข้อเสียล่ะเนาะ
ที่บ่เคยเสียงแหบ
แต่ว่ามันก็หน่อยเทื่อที่จะเสียงแหบ
แต่ขึ้นจมูก
ไม่งั้นถ้าคือจมูกนี่น้องมานาจิ๋ว
เคยเสียงแหบไม่เคยเสียงหายเลยที่จะกินจมูก
แม่เสียงกันแล้วบ๊ายบายล่ะ
วันนี้เห็นอะไรแปลกตา
อะไร
เรียบบ่
แฟชั่นดีเดี๋ยวพี่จะไปทำมั่ง
ทำกันบึนบึน
มันเป็นแฟชั่น
บ่แม่นอันนี้คือแบบ คือมันอยู่ในอันนี้เนาะ อยากได้อิหยังก็คือเต็มอยู่เนาะในนี้เนาะในอำเภอ
เดี๋ยว
ไล่ยังไล่
นี่
เจอเลย
ผีเสือไล่
เดี๋ยวเจอพี่เลย
เห็นบอกเอตี้จับมือไปอู้ยมันงาม
ตอนนั้นไงตอนอยู่ร้านสอบ
ออกว่าวันนี้แป้งมันออกวันนี้
ฮะ แต่งกับออ
แม่นก็ออก
ก็ออก ติด
ไม่เนี่ยฝนมันตกแต่ว่าฮ้อนห่อนอยู่ครับ
แต่มันดูดีนะ เพราะว่าน้องมานะเป็นแต่ว่าเล็บอีหลีอะไรนี่เป็นคนที่เล็บเหลืองเล็บไม่สวย
เอาหยังอะ
เนี่ย
อีกอก
เป็นตาพาเลาไปตีดอก
ไปบ้านเนาะเนาะ
แล้วว่าอันหลายปีแล้ว
มีโอกาสเด้อ
ล้านแล้วบ่ได้ตี
มีโอกาสเด้อซึ่งเราต้องไปเล่นเงินมาน้องมานะ
ตะโกนเหมือนไม่ไม่มีงาน
นี่ไง
เลย
ที่ว่าเดือนอะไรที่ว่าอยู่
ดูที่บ้านเลย
เดี๋ยวมันจะมีอยู่สกลน่ะใกล้ๆบ้านเลย
อ๋อ
ไปแว่ไปแว่
ถ้าน้องมานาเสร็จแล้วท่านอะไรอยากนอนเพื่อนไหม
อยากนอนเฮือนใหม่กับปิดวงกับตอนรับคือเก่า พี่อาจูอยู่อันนั้นไม่ใช่เหรอ
ที่อยู่กาฬสินธุ์
เนี่ยอยู่กาฬสินธุ์ก็ไปเล่นด้วยกันได้สิ
อำเภอ
พี่อาจูอยู่อำเภออะไร
อำเภอยางตลาด
เนี่ย
เอ้า
ถามก่อน
ย่างตลาดย่างตลาด
ถามเราก่อนเขาขับรถเป็นบ่น่ะถามเราก่อน
ใกล้คำม่วงบ่
พี่อยู่อำเภอไหน
บ่แม่นดอกมั้งเนาะ
ไม่ใช่
กสิณมันก็อยู่ในอันตัวยางตลาด
แม่ มันติดของผมติดแต่ลำเปล่าไหมครับ
แต่ว่าไอ้พลอยอยู่อั่นกสิณสมเด็จบ่สมเด็จบ่เขาเอิ้น
อยู่สมเด็จ
เออคำม่วงอำเภอคำม่วง
น้องมานาอยู่ติดอ่ะอีกอย่างกับกาฬสินธุ์ติดกาฬสินธุ์บ่
ติดกาฬสินธุ์เลยภูพานเลย
ลงจากอัน ลงจากเขาไปขี่ไปจักอันนี้ก็ฮอดบ้าน ลงจากอันอิหยังก่อน
อะไรอะเอานึกเอินคอย
คนสิไปเสื้อไผ่ลังสีมันบ่เสื้อไผ่ในรถเลยวะ
เพื่อไฟผู้ใดเค้กบอก
บ่
เขาเป็นยังกัน
เสื้อไผ่มาไล่ไปเสื้อไผ่เรื่องไปที่สามรอบ
มาเลย ผู้ใดมาเลยเผย
กดที่บ่ขึ้น
โอ้
ไปหาได้เปลี่ยนกับว่าเห็นสรุปมันไม่อยู่ในรถรอบที่สี่แบบ
นี่พี่น้องก็กลับมาฮอดที่พักแล้วถ่ายอยู่นั่นมันตัด
อะไรด้วยใส่
อิหยังกล้องดำบ่ตัดพี่น้องมันก็ถ่ายอยู่นั่นก็เลยมื้อนี้ก็สิพากันพักที่นี่ก่อนเพราะว่างานมันบ่ไกลพู้นหามห้องพู้นพี่น้องมื้อนี้ก็สิพากันพักอยู่นี่ก่อนเพราะว่างานมันบ่ไกลเนาะพี่น้องเพราะว่างานมันห่างจากนี่ประมาณชั่วโมงครึ่งเมื่อวานเปิดห้องไว้อยู่นี่ก็ออกได้ตอนเที่ยงก็เลยว่าพักอยู่นี่ล่ะ ออกอันนี้ไปก็จั่งนี้ เอาซั้นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็พากันมาฮอดห้องพักแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า.